สวัสดีค่ะพี่น้องจ้าอีกกลับมาพบกับช่องน้องรถเมย์อีกแล้วนะคะ มือนี่เขากับมาซ้อมบทละครนี่นะคะเขาจะก็ซ้อมอยู่ดูผุดหลังบ้านเขาซ้อมฉากโรจนาเนาะเขาบ่มีฉากกับโรจนาเขาก็สิมาหาหลอกกวนอาจารย์นักดนตรีอยู่หรอนี่
ไปเล่นซื่อๆเนี่ย
ไม่เอาสวัสดีค่ะมือกลองใหม่
สวัสดีครับผม
มามาอีกแล้วบ่
มาไหมครับ
อาดมือกลองหน่อยลอยโลอีกแล้วบ่นี่
สมัครไหมครับเห็นอาจารย์ลูกตาลเพิ่นมา
เออ
ก็เลยมาน้ำเพิ่น
<laughs> ก็เลยมานะอันนี้มาจากทางไหนค่ะ มาทางเดียวกันป่ะนี่
มาแต่ทางเดียวกันเพิ่นละครับโอ้จริงๆแล้วผมเป็นคนไทยนะเนี่ย
โอ้ย เป็นคนไทยเหรอ ถ้าผมมองผมสู้ไทยแล้วนะ อันนี้ทางที่นี่เห็นยังกันนี่
เอากับ
เสียทีมติ
บอคือของอาจารย์เบิร์ดเขาอั่นพวก
คือไม่สกรีน
เอฟ ซี มันฝากมาให้แต่ว่าอาจารย์เบิร์ดเราใส่บ่ได้แล้วเราก็เลย
โอ้ โอ
ฝากมาฝาก
้
เออ
มาเบิ่งหุ่นอาจารย์เบิร์ดเนาะ
เออนั่นล่ะ
นี่ไม่ใช่ได้แคปเดียวเลย
เอฟ ซี อาจารย์เบิร์ดบ่อาจารย์เบิร์ดใส่เห็นเพิ่นเบิ่งไว้นี่
ไปไปใส่ฟังไปเกียร์ไป
เดี๋ยว
เนี่ย
ฮะ
ฟังเสียงเฮ้อมาเห็นปะ
เอาเอาเอาเทียบใส่คนนู้นเอาเอาเอาไปฝากคนนู้น
เออได้นะ
ไหน ได้นะสีกเวิร์ดบ่เออได้ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่
เออ
ได้อยู่สามตัวคุณบ่เป็นสองได้สาม
ไว้นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีหยังนี่อีหยังนี่ มันเป็นแฟชั่นบ่นี่
อันนี้ครับแมนแมน
เซลยังส่งผมคนไปตัดมาใหม่นี่มัน
โอ้เพิ่นไปตัดผมมาตัดว่าอยู่คือเป็นล้อๆขึ้นคือเป็นปุยลุยขึ้น
เออมันเร็ว ลูกตาลกับลูกตาลนะ
ปาด
จันตันเพิ่นกำลังสิมาตัว
โอ
โอ้
นะ
กำลัง้มา
ย
มามามาบ่อันเลยอันนั้น
มาเตรียมของไว้แล้ว
มามื้ออื่นนี่บ่
เห็นไล่เห็นไล่สดเตรียมของไว้แล้วเด้
เขาไป เขาไปหยอกกันในไลฟ์สดยงยันเนี่ย
แต่ว่าหนอกซ้ายด่าใช่ไหม
บ่ ปาดเฮาเฮาบ่ต้องให้อาจารย์ตามมาเฮาตีเองเลย
ตีบ่เปลี่ยนแล้วครับตีบ่ได้เพราะบ่ได้เพราะเครื่องเพลงดอกเมื่อยแล้ว
คือจังเลขสิบนี่แหละข่อยเบิ่งกันอาจารย์เตยกับอาจารย์นั่นเบิ่งใส่กันอยู่นี่
เห็นปะ
เลขหนึ่งกับเลขศูนย์เนาะ
เลขหนึ่งกับเลขศูนย์
ความรอกับสูสีเลยว่ะ
โอ้ยความร้อนนี่สูสีอยู่แต่หมายถึงหุ่นซื่อๆอุ้ยแต่หน้าตานี่
อีหลีโว้ย ตายตาย
สูสีกันเลย
บ่ไกลกันดอกหน้าตานั่น
รอคือกันอีหลีสุดยอด
อีหลีอีหลี
สะออนเสียงหัว อันนี้ตั้งซ้อมมือแรงบ่นี่
แม่นครับซ้อมจักหน่อยนี่ล่ะ
ซ้อมจักหน่อยนี่แหละ
บ่มีหยังเฮ็ดก็เลยมาม้างกองเพิ่นซื่อล่ะบ่บ่ได้มาตั้งให้เพิ่นมันดีดอกมาม้างให้มันนั่นบ่เป็นตาฟังซื่อให้เพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดใหม่นะ
อย่าเหยียบแตกเด้อ มันแฮ่งมีหน่วยเดียวอยู่ ทางนี้กำลังตั้งของอาจารย์เตยกำลังตั้งของ โอ้ย คือดังดีแท้ เราสิรู้ได้จั่งใดว่ามันดังดีบ่ดังดี
มันก็มันบ่สามารถบอกได้ไหมครับ
<laughs> เอ้า มันบ่สามารถเราต้องฟังเอาบ่
มันบ่สามารถอธิบายได้นะข้อยข้อยบ่สามารถอธิบายได้
อืม เอ้า แล้วเราต้องฟังแบบใดมันจั่งสิ มัน <laughs>
เจ้าจะถามคำถามที่มันเป็นแบบยากๆเลย
เป็น
ยากขนาดสำหรับตัวข้อยเนี่ยคำถามเนี่ย
<laughs> เอาจั่งซี้นี่ดังม่วนไปนี่ดังสิ
สำหรับข้อยข้อยก็ว่ามันไคแหน่อยู่ก็ถือว่าบ่ม่วนแรงแต่ก็ว่าไคแหน่อยู่
เอ้า <laughs> เอาเราต้องเอาให้มันม่วนม่วนเดะ
มันก็มันก็อยู่นำที่กลองนำครับอือกลองกลองมันดีมันก็เป็นตาม่วนเป็นตาฟัง
เอาเลยครับ
เอาล่าสุด
บอกเสียบอกเสียแล้ว
พอได้ไปเดี๋ยวผมนอนหัวใจตื่นวางอาจารย์เอาวันนั้นมาให้นะ
อยู่หลากรถเลามีบ่หั้น
ผมบ่ได้เมียนให้เด้อ
บ่ต้องปรับนี่
บ่ได้เมียน
ปรับหน้าคอมน่ะเพราะว่าอั่น
โง่ในสายตา
ชัดเจนเสียงมันมันอยู่หน้าใต้
เธอ
พูดแล้วเฮ้ยบอกผิดทางการครับ
พี่น้องหัวเอาก็ได้คิดซะว่าพี่บอกล่ะว่านั่นล่ะ
คิดซะอีบอก
เจ้าเอาไม่ถ้าคนนั้นเนี่ยคิดซะว่าพี่บอกกันล่ะ
ตอนนี้ก็จักหน่อยก็จะซ้อมแล้วค่ะ เขา เขานัดห้าโมงบ่
ไอ้ไอ้ไอ้ยกว่าไปถามอาจารย์ให้กินกันนะถามอาจารย์
อยากไม่คิดเมียน
โอ้ คือตั่วล่ะ คือคือคือ คือแล้ว คือแล้ว
คือบ่ม่วนแท้ติ
คือแล้ว คือจั่งสิได้เซาเล่นแล้วนี่ล่ะ <laughs> ทางนี้ก็จะเป็นนางเอกแก้ม นางเอกแก้มกับพระเอกตองอู
โอ้ยมาบอกมาบอกคือมาบอกให้คนหัวลูกกัน
เอาพระเอกเนาะพระเอกตองอู
บ้าป้าเป็นตาพระเอกสิว่าโดนขายบ่ออกถ้าพระเอกตอง
ขายบ่ออกแล้ว
พระเอกเสียงแสบ
แล้วเจอพระเอกตองอูเป็นแอลลันปัด
พระ พระเอกเสียงแสบหูจุ
เจอพระเอก เอาคือจะลองแต่งเป็นผู้ชายของจาก
โอ้
พระเอกเสียงเสียบหูตองอู
หาสุดใส่ได้บ่ล่ะอ่าแม่วันนี้ค่ะ
เจ๊กวนมาแล้ว เอาคือสิสำบายกว่าหมู่กว่าพวกเขาแท้แม่
ก็สำบายจังใดคันว่าบ่ซ้อมนี่บ่ลุกเลยเด้นะหนาวแม่
ฮะ เออ มื้อนี้อากาศเย็น
หนาวคัก
ฝนตกเบิดมื้อเนาะ หัวก็เซาหว่างบ่ายบ่ายสามนี่
ตก
ตกลิ้นลิ้นมืออื่น
ตกมันตกธรรมาสลำไยไห่ทอันลำไยไห่คำกับมา
อีหยังแล้วพี่ไหคะ
ลำไยไห่คำเด้
อีหยัง ใช่โอ้
สวัสดีค่ะ
ลำไยไหครับพากวานเป็นผู้ใด
โอ้ตรง
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
อันนี้คำไห่
รวยทุกคนรวยทุกคน
อันนี้ข้ามไห อันนี้ข้ามไห
คำไห่คำไห่ปลาแดก ตำปลาแดกมากินบ่
เออมาอยู่
บ่
จ้ะ
จะกินแก้วปลาแดกฝีมือแม่
ได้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 
นั่นนั่นว่าแต่มาถามหาแนวกินโลด
เดี๋ยว
เอาอันแล้วตำแก้วปลาร้าแซ่บ
สัมพ่อพึ่งขึ้นพึ่งขึ้นคือมือ
จะกินเดี๋ยวนี้บ่
บ่แม่น บ่แม่นพึ่งอันบ่แม่นพึ่งแต่หุ่นเด้
เนี่ย
หน้ากับพึ่ง
แม่บ้านบ้านแม่ฝนแห้งหลายแม่ว่าเอ้ยเลยมามื้อนี้ย่านรถออกบ่ได้หั่นเด้
ใครก็ว่าไหน ออกได้
บ้านแม่น่ะเลี้ยงคักน้ำเต็มให้น้าซั่นเด้จ้ะ
เหรอ
บ้านบ้านฮ้อนบ่ค่อยแห้ง
แม่ว่าโอ้
น้ำแล่น้ำแล่เลยเต๋
น้ำเต็มเลย
ปาดอีเนี่ย
โอ้ยมือยังว่าโอ้ยถ้าบ่แม่พามาถ้ายังสั่นสิได้ ไปซ่องกบ
ไม่นางเห็นยังอยู่นี่
ปาดน้ำเลยนั่งพักกันนั่งเล่นบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอีหยัง
ขาซ่อม
ลูกมาแต่มือใด
ท่าซ้อมเลยนี่ โอ้ยแม่ลูกบ่ได้ไปใส่จากเที่ยลูกอยู่นี่
ลูกอยู่นี่เลยติ
ลูกสาวของอยู่นี่เหรอคะ
ลูกอยู่นี่ล่ะแม่
ตอนนี้บรรยากาศได้ดมลงแล้วค่ะเก็บเวทีเก็บยังไปเบิดแล้วเนาะเดี๋ยวแต่อันนี้ค่ะของของเดี๋ยวเขาสิเอาขึ้นรถรถชุดนะคะ อันนี้นี่ อุปกรณ์ฉากเชิงจึ๊ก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 ก็เก็บออกไว้แล้ว ฮะ พอขอย่างมาแล้ว พอขอย่างมาแล้วคุณนะ พอขอยถ่ายคลิปย่างมาแล้ว
เขียนป้ายสาวน้อยยังไม่ได้ติด
<laughs> เจนไปซะหน่อยยังไม่ได้ติด
ตัวใหญ่ๆ โอ้ยคนรวย
รถบัสมาแล้วรถบัสมาแล้วมืออื่นสิค้นคาราวานไปนะคะ มืออื่นกับเสียขี่รถตู้คือเก่าละ <laughs> บอกรถจะคว้างไปดอก เนาะ มืออื่นเขาก็จะไปรถตู้นะคะ
ไปนะเสียงน้ำมันน้ำมันยังแพงอยู่
<laughs> ดับรถหรอบ่ อาจารย์เปียกำลังใส่ปิดนะคะ ใส่ปิดเป็นกองนะ เอาว่าไม่สิเอาไปตี พระมเหสีเช่นขึ้นนั่น ตั้งนางพี่คะ
ขึ้นทองขึ้นแท่นทองพระ
ขึ้นแท่นพนังพี่คะ
ขึ้นแท่นพระนางขึ้นแท่นทองพระลง
มาแล้วแล้วมาแล้วพอข่อยแล้วมาแล้ว
พูดอะไร
อืม พยาการใช่เรามาถ่ายคลิปแล้วเราถือกล่องมาแล้วล่าสุดตามกันก็หอยแล้ว
พอดีทายได้ก่อนเราบ่
เออพอดีถ่ายแต่ก่อนเล่าอยู่
บ่ ทายอยู่นี่ได้ก่อนเราแต่ว่าคลิปน่ะเราออกก่อน
<laughs> อีหลี เราลงก่อนข่อยตลอดเลย
เราว่าเราว่าแม่นได้ บ่แม่นได้สามคลิปสี่คลิป
ข่อยอยากรู้ว่าเราใส่เน็ตนั่นแห้งซ้ำใดสันนี่ว่าเป็นพันเมกพุ่นดิ
แล้วใส่บ่แม่นเดือนละส่งสามพันคุณบอก
บ่แล้วว่าเราใส่ถึงๆนี่
แม่นบอถึงอย่างแล้วคือสิโหลดคลิปได้ไว้แท้
เราคือเร็วเถอะบ่
สามสิบห้าสี่สิบสี่สิบห้าอย่าง
เออ เร็ว ทางนี้ก็จะเอ้า นักดนตรีไปไสเบิด เออเราไปถ่ายรถบัสแล้ว เราไปหาถ่ายคุณแม่ลำไยนะคุณแม่ลำไยมา เออไปนะ ไปนะไปนะพุ่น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  คุณพ่อข่อยเราสัมภาษณ์ก่อนแล้วพุ่นนะ ตอนนี้รถบัสก็เริ่มทยอยทยอยมารถอันนี้ก็จะไปนะคะรถพวกรถอันพ่อว่ารถหยังเพิ่นก็สิเอาไปตั้งตั้งตั้งแต่ มื้อนี้นะคะ เอามื้ออื่นเฮาสิ ถึกมื้อมื้อมื้ออื่นนั่น มื้ออื่นเฮาสิ เป็นตาม <laughs> ฝนห้ามเฮาบ่
ไปยังก่อน
อิหยังก่อน
มื้ออื่นเป็นตาฝนตกห้ามเฮาบ่
บ่
บ่แน่
บ่หมู
เขาบอกว่าพายุสิเข้าเด้
มือสองมือเนี่ย
ฮะมื้ออื่น
เสียงอยู่ไหนเอาบัดนี้
เอาเป็นเสียงจั่งใดล่าสุดเสียงบ่คือกันแล้วบัดนี้ เอ้า
ไอ้มันเท้าหัวแล้วไอ้ตั้งหัว ตั้งความรู้สึกเจ้าของ
เออมันม่วนไปค่ะนี่ เขาเอิ้นว่าม่วนไปค่ะ
ยังครับ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ทันม่วนเดี๋ยวนี้
เฮ็ดให้มันม่วนเด้อ ไปถ่ายก่อนแล้วเด้อ นั่นถามหาปลาแดกบองแล้ว
มันบ่มีเวียกมีการ
ไปหาต้อยบักขามแปรไป
โอ้ยจะไป
รอนี่ล่ะบักขามแปรฝาดกำลังออก
ลืมเอาบักอันนี้มาฝากน้ำนอกกับมีอ่อนเนาะ
กินกับมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปกรุงเทพก่อน
ไปกรุงเทพไปกรุงเทพกัน ทั้งว่ามวน
ไหนค่านอนรถเอามาจีเลี้ยงหยังก็เลี้ยงเด้อมึงนี่เด้อ
เห็นบ่
เจ้าของรถได้เนี่ย
แม่ว่าจังไดลูกชายดาสิเลี้ยงแม่บ่
เออ
เบิด ได้ไป
เจ้าของรถเนาะ
ได้ตับเอามาเลี้ยงแม่ไปมือนี่ไปแม่นอนนี่เด้นี่
เพราะว่ารถบัสคันนี้คือว่าจานเบิดรักษาดูแลอย่างดี
แม่นเจ้าคนที่จ้างบ่จ้างได้รีบมาก่อนเลยได้มือเลยได้ดิ
<laughs> เอาพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปไปซ้ำนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำให้
ติดตามมือกลองไหมนะ
อย่าลืมติดตามมือกลองใหม่นะ
ฝากหน่อยเด้อครับผม
ฝากมือกลองใหม่ด้วยค่ะ
มือกลองไม้ครับมือกลองไม้
<laughs> ไปแล้วค่ะพี่น้อง